ไม่แผ่วเลยนะ
พ่อจักอีหลี
ก่อนที่จะผูกแขนนี่เขาหอมแก้มกันก่อนไหมว่าในพิธี
อันนี้มันก็ซื้อมือสอง
เอาถูกช็อตดิ
ก่อนพิธีป้อน
มาตาโซ
พ่อได้ไปเด็ก
แม่ครับไอ้
นักแสดงไป
หอมแก้มก่อนหรือป้อนไข่ก่อนครับ
เรื่องที่เอาอยู่
นักแสดง
ถามพ่อแหลมด้วยถามพ่อแหลม
ฮะ
พ่อไอ้หอมแก้มก่อนหรือว่าป้อนไข่ก่อนครับ
ควายป้อนไข่แล้วก็หอมแก้มกันตัว
ป้อนไข่ก่อนหอมแก้ม
มันอยู่บ่ขาวไข่บ่
ฮะ
มันอยู่บ่ขาวไข่บ่
พูดใส่หน้ากันพร้อมเดียว
พ่อก็
ต้องป้อนป้อนสองคนป้อนกันนะสิเจ๊
เออเออเออ
แม่น้องสองคน
มือขวาป้อนไข่อ้ายมือซ้ายป้อนไข่นาง
เอาเข่าก็ได้ก็เอาเข่าเป็นปั่น
มีแต่ไข่
ไข่บ่มีบ่
เกี่ยมามีใครมี
เพราะว่ามีใคร
เพราะว่าทางงานบวชเราบ่ค่อยรู้ไปเลยดอกทางงานแต่งนี่เรารู้จักเบิดเราแต่งดู
แม่มีบอกว่า
แม่นแต่งสามสี่เที่ยแล้ว
อะไรนะปวดขาจัง อันนี้บอกให้เห็นมั้
งั้นป้อนไข่ก่อนแล้วหอมแก้มแล้ว
ปวดขาจัง
ขาจัง
ขามันจัง
บอกญี่ปุ่น
ขาจัง
ปวดขาจัง
แจกแต่เอาให้1 วัน 1 ล้านวิวเลยนะครับ
หน้าไอ้ที่ยักษ์กว่านะ
หนึ่งหนึ่งเขาพวกได้ครับ
เพลงล้านเพลงล้าน3 ล้าน
นี่หลากไอ้ปล่อยวันที่18มื้อนี่ดิ
บ่แม่มือ
ไอ้เนี้ยโอ้ยมือ
พี่น้ำเพชรตกใจหมด
หนึ่งวันต่อ
5 วัน 10 ล้านวิวเลย
เขาสัญญากันไปละได้ว่าสิให้ลา cover เพลงนี่
ได้ก็สั่งให้ดนตรีแล้ว
ลาถ่าย MV ไปถ่ายเลยบ่ลาสิมาปราบเซียนพ่อโจพ่อเพชรกับลุงเพชร
เพชรตุ้งยิงมาสิมาปราบเซียนมาแล้วที่เดี๋ยวเขายิงมาไม่ได้
เอาพิธีป้อนไข่ก่อนนะแล้วค่อย
ยินมาไม่น้อง
ป้อนไข่ปุ๊บแล้วค่อยหอมแก้มเจ้าบ่าวเจ้าสาวหอมแก้มแล้วค่อยผูกแขนโอเคครับ
แม่บอกได้ด้วยว่า
อ่ะเอาป้อนไข่กันก่อนดีกว่าเดี๋ยว
หอมแก้มบ่ให้เจ้าบ่าวหอมดอกป้าหอมเอง
ครับหอมแก้มเจ้าสาวซะหมดเลย
โอ้ย
ครับสิหอมเอง
เรารอไข่เนาะ
ไข่ได้
ไข่ยังไม่ได้เหรอไข่ไหนอ่ะ
มาแล้วปะเนี่ยขาหมูตามนัด
เอาปลานั่นมาของเพชรน้ำมูว่าคือว่าแม่นางน้ำมูเนี่ย
ขาหมู
ข้าวหมู
ปะเนี่ยขาหมู
ย่ำได้เสด็จหอมแก้มเนาะมันนะ
พ่อโจ
ครับนี่ เอ๊ะกระป๋อมไม่เป็นผู้ลงเนี่ย
หอมจริงอยู่เลย
หอมจริงอยู่หอมจริงคือมีผ้า
คุณอย่าเห็นไปนี่
น่ะคือมีผ้า
อะไร
นี่ลูก
มาเลยครับไข่มาเลย
วิธีป้อนไข่แล้วหอมแก้มแล้วผูกแขน
มันห่อนบ่เหรอ
อยากกินไข่กับข้าวเหนียว
เอาฝากพี่น้องนะครับเรื่อง
ข้าวเหนียว
ไม่ไรภาพตัดมาที่มือ
ข้าวเหนียวจำ
ข้าวเหนียวจำจะซอสปลาเขียว
เจ้าสาวจับ
ถ้าได้กินเขาหรือ
ไข่อ้าย
เพียงเดียวพัน
ป้อนไข่นาง
เพียงเดียวพันแต่ว่าใครพี่เท่านี้
มือเจ้าสาวจับไข่เจ้าบ่าวนะครับ
มือเจ้าสาวจับไข่เจ้าบ่าวเจ้าว่าจังไหนจะ ตากล้องไหม
เข้ามาใกล้ๆกันเลยครับ จะได้ป้อนกันง่ายๆคราวนี้เพิ่นบ่ได้เอาฮอทดอกออก
ต้องเป็นเจ้าบ่าวป้อนก่อนเนาะ
เอาไปกินข้าวทาน
เป็นเงานะครับ
ไขว้แขนเลยเนี่ย
ฮะว่ามันอยู่เป็น
ใช่ไหม
มันบ่มีเงา
มันต้องไขว้แขนกันเลยใช่ไหม พี่เหนียวมันต้องไขว้
เห็นคือเลยได้แต่ปาดไข่ก็แล้วสิ
เออสารกันละสารกัน
ป้อนสลับกันไขว้แขนป้อน
ค่อยแขนค่อยแขนกันนั่นล่ะ ค่อยแขนนั่นล่ะ
โอเคครับข้างหลังเข้ามาใกล้ๆกันให้ดูหนาๆตาหน่อยครับข้างหลัง
โอเค
ลองทำท่าไขว้แขนให้ดูหน่อย
ขอสโมกวิ่งรอบนึงโอเค
ตรงนั้นเนาะ ถึงไหมพี่มันยื้อถึงปากอยู่ใช่ไหม
กระเถิบเข้าอีก
ป้อนลึกไข่
ไปผมไป
เอาเพิ่งกินจากของนี่บ่
ไม่
ทุกคนจะป้อนกัน
ใครเคย
มันต้อง
แต่งงาน
มันต้องป้อนให้กันไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ไม่ได้แต่งงานเลย
เบาที่รอที่แน่เบาโอ้
พาไปอยู่บ้านเลย
ศิลปินรถแห่หน่วยสอง
อ๋อผู้เฒ่าต้องป้อนให้ยังพี่ผู้เฒ่าต้องเป็นคนป้อนให้
พี่มิวป้อนแบบไหนอ่ะ
สมุกไหม
เจ้าบอก
ใครป้อน
เดี๋ยวต้องหา
สรุปใครป้อนใครวะ
ต้องถามแม่
ตาแล้ว
ถามคนเคยแต่งงานด้วยกัน
แม่ครับ ปกติอันเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้อนกันเองหรือว่าผู้เฒ่าป้อนให้ครับ
ผู้เฒ่าป้อนให้
อ่า
พอพามหลับไป
มือขวา
แม่ละป้อน แม่ได้เป็นผู้ป้อน
ตอนที่เราแต่งแยกกันก็ป้อนเรา
วิธีป้อนป้อนไข่
เขาจะค่อยป้อนอย่างนี้
ผมลุกไป
ลองทำให้ดูแป๊บนึงครับ สมมติว่ามีไข่ในมือแล้วกันเนาะ ลองทำท่าจับให้ดูหน่อยครับว่า
พอภาพเป็นคนป้อนไข่มานะเขาจะว่า
สรุป
ใช่ใช่แม่แม่แม่แบบนี้แหละผม ตามที่เคยเห็น
ขวาป้อนไข่อ้ายมือซ้ายป้อนไข่นาง
ไปรถบ่เป็น
เอา
สามารถนั่งรับได้เลย อีหลีพี่เปาสามารถนั่งรับได้เลยเขายังไม่ได้นอนเลย
แดดลมนะไงลมตก
สำคัญร้อนจนคุ้ม
โอ้น้ำหอกมาได้
อ๋อติ้งตรงมาตั้งงาน เอาพระเราเอาไปกินเขา
เออเนี่ยเขาพาไปพูดบอลนี่น้อยนะ ดูในภาพไปพูดบอลนี่น้อยใครครับเคยจะงานค่ะอันนี้ก็
หมายความว่าแบบเป็นยอมาทำไมคนด้านหลัง
พอพักล้างมือก่อน
เป็นแต่มือกุยเนาะบอกมา
ตอนเช้าตอนเย็น ใครจะ
<laughs>
นี่9 คลิปแล้ว
ก็คิดแล้วครับ
คลิปที่10เลยเมื่อย
ผมอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวครบ20ผมถ่ายแล้วสอบ
เอาขอบคุณที่การที่
แกมาแล้ว
นี่บ่
หัวมือ
โอ้เอฟซีสาวหน่อยมั้งอยู่เท่าไหร่ตอนนี้หมื่นบ่6 9,900 9,200เอา
ไอ้เรื่องที่มัน
แจกพี่เนี่ย
ปลาปลาแดก10,000 ขวด
เข้ากับไปก่อน
พี่น้องครับตัวสีได้เป็นเพลงบ่ธรรมดาเลยครับเบิร์ด
ข่อยว่าเดี๋ยวข่อย
แบนแล้วครับ
ชีกัดเต็ม
ไอ้เนี่ยพี่มันแจก
แบตเตอรี่หมด
ถามแม่ก่อนว่าแม่พอยัง มัดฉากแม่ยัง
ถามแม่
อยู่ซื่ออยู่ซื่อ
พูดอะไรเนาะ
คนเลย
โอ้ยหลายกลุ่มหลายแบบ
ปลาหมักก็10,000 ขวด
สำหรับเพลง
สำหรับเพลงนี้เลย
แล้วก็รอลุ้นว่าจะเป็นแบบไหนจะแจกแบบไหนเกมยังดีเป็นว่า
นะเราเดี๋ยวให้ทีมงานของเราเป็นแฟนที่เกมขึ้นมา